เทศกาลร่มบ่อสร้างเปิดแล้วอย่างเป็นทางการพร้อมขับเคลื่อนเป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้าน festival เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่หมู่บ้านบ่อสร้าง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ นายสุรพลเกียรติชยากร ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธานเปิดงานเทศกาลร่มบ่อสร้าง และหัตถกรรมสันกำแพงครั้งที่ สามสิบเก้า โดยมีนายยุพาทวีวัฒนกิจถาวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม นายนิรัตน์พงศ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วน ร่วมพิธีงานในครั้งนี้นายสุรพลเกียรติชยากรกล่าวว่า งานเทศกาลร่มบ่อสร้างและหัตถกรรมสันกำแพงครั้งที่ สามสิบเก้า และงานมหัศจรรย์ล้านนาเมืองกระดาษสาบ้านต้นเปาครั้งที่ สิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กระทรวงวัฒนธรรมมุ่งขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ โดยเฉพาะด้าน festival เทศกาล ประเพณี และด้านท่องเที่ยว เพื่อตอบสนองนโยบายของรัฐบาล และเป้าหมายของกระทรวงวัฒนธรรม ในการส่งเสริมคุณค่าและมูลค่าเทศกาลประเพณีของชาติและเทศกาลอื่นๆ โดยเฉพาะด้านวัฒนธรรมเพื่อให้ประเทศไทยเป็นหมุดหมายของนักท่องเที่ยวทั่วโลก สร้างงานสร้างรายได้สู่ชุมชน กระตุ้นเศรษฐกิจประเทศ และสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่ประเทศไทยในเวทีนานาชาติ กระทรวงวัฒนธรรมจึงมุ่งส่งเสริมเทศกาลประเพณีของไทย เพื่อยกระดับสู่ระดับนานาชาติ โดยได้มีการแต่งตั้งคณะทำงานยกระดับเทศกาลประเพณีไปสู่ระดับชาติและนานาชาติ ของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเพื่อดำเนินการคัดเลือกเทศกาลประเพณีที่มีศักยภาพ และมีความโดดเด่นในการยกระดับให้เป็นเทศกาลประเพณีในระดับชาติและนานาชาติ ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและเผยแพร่ ด้านร้อยตรีวิโรจน์โชธนาภิรักษ์ นายกเทศมนตรีเมืองต้นเปากล่าวว่า การจัดงานครั้งนี้นับว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่เทศบาลเมืองต้นเปาได้มีการจัดรวมงานเทศกาลที่ยิ่งใหญ่ถึงสองงาน คืองานเทศกาลร่มบ่อสร้าง และหัตถกรรมสันกำแพงครั้งที่ สามสิบเก้า และงานมหัศจรรย์ล้านนาเมืองกระดาษสาบ้านต้นเปาครั้งที่ สิบแปด ไว้ด้วยกัน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการอนุรักษ์หัตถกรรม มรดกทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่า และเรื่องราวความเป็นต้นกำเนิดเกี่ยวกับการประดิษฐ์ร่มล้านนา และการประดิษฐ์กระดาษสาในรูปแบบต่างๆ ส่งเสริมและสนับสนุนสร้างงานสร้างอาชีพให้คนในท้องถิ่น รวมทั้งเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางศิลปะวัฒนธรรม ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเดินทางเข้ามาเที่ยวชม ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้เทศบาลเมืองต้นเปาได้รับความร่วมมือและการสนับสนุนจากหน่วยงานทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐและเอกชน และได้มีการเชิญชวนเข้ามาเที่ยวชมงานในระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้
เรามีความสวยงามนะคะ